ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ทุกคนรู้ว่าโลกกลม ใช่ คุณรู้ ผมรู้ แต่เคยสงสัยไหมว่า หากเรายืนอยู่ตรงจุดที่โลกกำลังหมุนพลิกลงด้านล่างทำไมเราถึงไม่ร่วงหล่นหลุดออกไปจากพื้นโลกล่ะ หรือเวลาเรากระโดด เราตกลงมาที่ผิวโลกทุกทีเลย วันนี้ผมจะพาคุณไปหาคำตอบนั่นเอง สิ่งที่ทำให้เรายังอยู่บนโลกได้โดยไม่ร่วง ไม่หลุด หรือไม่ลอยไปไหน ก็คือแรงโน้มถ่วงที่คอยดึงเราไว้ ซึ่งแรงโน้มถ่วงนี่เป็นเพื่อนซี้แสนดีที่อยู่กับเราตลอดเวลาเลยนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมองไม่เห็น แต่มันก็อยู่ข้างเราเสมอ และยังทำงานตลอดเวลาอีกด้วย มันทำให้ของของเราไม่ลอยออกไปในอวกาศ ทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นโลก และไม่เพียงแค่เรา ดวงจันทร์ยังถูกมันดึงไปรอบโลก โลกก็ถูกดึงไปรอบดวงอาทิตย์ และมันยังเป็นสาเหตุที่ทำให้ดวงอาทิตย์ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อนอีกด้วย แล้วแรงโน้มถ่วงคืออะไรล่ะ ย้อนไปในอดีต มนุษย์เราก็รับรู้ได้ว่ามีอะไรบางอย่างยึดเหนี่ยวตัวเราให้ติดอยู่กับพื้นผิวโลก และไม่ว่าสิ่งใดๆล้วนตกลงสู่พื้นผิวโลกทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ร่วง หินที่กลิ้งลงมาจากภูเขา หิมะและน้ำฝน แต่ผู้คนในสมัยนั้นยังไม่มีความสงสัยหรอก ในยุคที่ธรรมชาติเป็นใหญ่ อะไรที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่คือธรรมชาติทั้งนั้น แต่ใช่ว่าคนโบราณจะไม่รู้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงเลยนะ แต่ความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงของคนโบราณนั้นแตกต่างจากยุคปัจจุบันโดยสิ้นเชิง แล้วคนโบราณเข้าใจว่าแรงโน้มถ่วงคืออะไร ย้อนกลับไปช่วงประมาณ 300-400 ปีก่อนคริสตกาล อริสโตเติล นักปรัชญาชาวกรีกโบราณได้นิยามเจ้าสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างตกลงพื้นและไม่ลอยออกไปว่าแรงโน้มถ่วง แต่แรงโน้มถ่วงที่พวกเขาเข้าใจนั้นแปลกกว่าปัจจุบันมาก เพราะผู้คนในสมัยนั้นเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ดวงดาวและวัตถุอื่นๆโคจรรอบโลกเป็นวงกลมสมบูรณ์แบบ ซึ่งเกิดจากการสังเกตการด้วยตาเปล่าในสมัยนั้น มนุษย์มองเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆเคลื่อนที่บนท้องฟ้าโดยมีโลกอยู่ตรงกลาง ดังนั้นเมื่อมีอะไรบางอย่างตกลงมา มันก็อธิบายได้ง่ายมากว่ามันกำลังพยายามกลับคืนสู่ศูนย์กลางซึ่งเป็นที่อยู่ตามธรรมชาติของมันนั่นแหละ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือ พวกเขายังเชื่อว่าท้องฟ้าประกอบด้วยทรงกลมใสซ้อนกันหลายชั้น ซึ่งทำให้ดวงดาวและวัตถุอื่นๆไม่สามารถเข้ามาบนโลกได้ และปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าก็เกิดขึ้นจากเทพเจ้า โชคดีจังที่เราไม่ได้เชื่อแบบนี้แล้ว แต่ใครเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำให้ความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงของเราถูกต้องล่ะ ในช่วงศตวรรษที่ 16-17 กาลิเลโอ กาลิเลอี นักดาราศาสตร์และนักฟิสิกส์ชาวอิตาลีได้ใช้กล้องโทรทัศน์ที่เขาประดิษฐ์ส่องไปบนท้องฟ้าเพื่อศึกษาวัตถุบนท้องฟ้า และเขาก็ได้ค้นพบดวงจันทร์บริวาร4ดวงของดาวพฤหัสบดี การค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่แค่ดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลกของเรา แต่ยังมีวัตถุอื่นๆที่โคจรรอบดาวเคราะห์อื่นอีกด้วย การค้นพบนี้ขัดแย้งกับอริสโตเติลที่กล่าวว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนอกจากเรื่องดาราศาสตร์แล้ว เขายังสนในด้านฟิสิกส์ด้วย เขาได้ทำการทดลองโดยการทิ้งวัตถุที่มีมวลต่างๆลงจากหอเอนปิซ่า แล้วค้นพบว่าวัตถุทั้งหมดตกลงสู่พื้นโลกด้วยความเร็วคงที่ โดยไม่คำนึงถึงมวลของวัตถุ ซึ่งผลงานนี้ขัดแย้งกับความเชื่อในสมัยนั้น ที่คิดว่าวัตถุที่มีมวลมากจะตกลงสู่พื้นโลกเร็วกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย และเขายังได้ทำการทดลองโดยการกลิ้งลูกกลิ้งลงบนระนาบเอียงที่มีความลาดชันต่างๆ และค้นพบว่าเวลาที่ใช้ในการกลิ้งของลูกกลิ้งลงสู่พื้นโลกขึ้นอยู่กับความชันของระนาบ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมวลของลูกกลิ้งเลย ผลงานนี้แสดงให้เห็นว่าความเร่งของแรงโน้มถ่วงเป็นค่าคงที่บนพื้นผิวโลก และถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำการทดลองเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงโดยตรง แต่เขาก็ทำการทดลองหลากหลายที่ช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างแรงโน้มถ่วง ความเร่ง และการเคลื่อนที่ของวัตถุ ผลงานของเขาได้ส่งอิทธิพลอันใหญ่หลวงต่อนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อมา หลังจากนั้นไม่นานในช่วงศตวรรษที่ 17-18 ไอแซค นิวตันชายในประวัติศาสตร์อีกคนนอกจากสตีฟ จ็อบส์ที่มีชื่อเสียงขึ้นมาจากผลแอปเปิลใช่ ตามตำนาน นิวตันกำลังนั่งใต้ต้นแอปเปิลในสวนของเขาตอนที่แอปเปิลลูกหนึ่งร่วงลงมาจากต้น มันกระตุ้นให้เขาตั้งคำถามว่าทำไมแอปเปิลถึงตกลงสู่พื้นโลกแทนที่จะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาเริ่มคิดถึงแรงที่ดึงดูดวัตถุทั้งหมดบนโลก เริ่มสังเกตทำการทดลองกับสิ่งของหลากหลาย จดบันทึกซ้ำๆและด้วยความคิดสร้างสรรค์ความอยากรู้อยากเห็น และความมุ่งมั่นของเขา เขาจึงหาคำตอบได้ว่าวัตถุต่างๆถูกแรงดึงดูดของโลกดึงเข้าสู่ศูนย์กลางโลก นอกจากแอปเปิลแล้วเขายังสงสัยอีกว่าทำไมดวงจันทร์ถึงไม่ตกลงมาบนโลก ที่ดวงจันทร์ไม่ตกมายังโลกเพราะดวงจันทร์มีความเร็วในการโคจรรอบโลกที่สมดุลกับแรงดึงดูดของโลก แรงดึงดูดนั้นดึงดูดดวงจันทร์เข้าหาโลก แต่นั่นก็ทำให้ดวงจันทร์โคจรรอบโลกแทนที่จะตกลงมา ถ้าคุณยังไม่เห็นภาพ ลองนึกถึงลูกตุ้มที่แขวนอยู่บนเชือก ลูกตุ้มจะถูกดึงดูดลงล่างด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก แต่ถ้าลูกตุ้มนั้นมีความเร็วในแนวราบที่สมดุลกับแรงโน้มถ่วง มันจะไม่ตกลงสู่พื้น แต่จะเคลื่อนที่เป็นวงรอบๆโลกเช่นเดียวกับดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก ทุกอย่างที่เขาศึกษาค้นพบนำไปสู่การพัฒนากฎแรงโน้มถ่วงสากลที่อธิบายแรงดึงดูดระหว่างวัตถุที่มีมวล โดยกฎบอกว่าวัตถุทุกชิ้นในจักรวาลจะดึงดูดซึ่งกันและกันด้วยแรงดึงดูด แรงดึงดูดนี้ขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุทั้งสองและระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสอง โดยทุกสสารในเอกภพจะดึงดูดสสารอื่นๆด้วยแรงที่มีขนาดเป็นสัดส่วนโดยตรงกับผลคูณของมวลทั้งสอง และเป็นสัดส่วนผกผันกับค่ากำลังสองของระยะห่างระหว่างกัน ผมรู้ คุณมึนใช่ไหมล่ะ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายก็คือแรงดึงดูดจะขึ้นอยู่กับมวลและระยะห่างนั่นแหละ โดยที่แรงดึงดูดจะยิ่งมากขึ้นเมื่อมวลของวัตถุทั้งสองเพิ่มขึ้น แล้วแรงดึงดูดจะยิ่งน้อยลงเมื่อระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองเพิ่มขึ้น และต้องขอบคุณกฎแรงโน้มถ่วงสากลนี้ที่ทำให้เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆได้มากมาย กฎแรงโน้มถ่วงสากลมีบทบาทสำคัญในหลายสาขา เช่นฟิสิกส์ที่ใช้ศึกษาแรงโน้มถ่วง คลื่นความโน้มถ่วง หลุมดำ และรูหนอน ในดาราศาสตร์ กฎนี้ได้ช่วยคำนวณการโคจรของดาวเคราะห์และวัตถุมากมายที่อยู่ในอวกาศ ศึกษาการกำเนิดและวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ การก่อตัวของกาแล็กซี่ และโครงสร้างของจักรวาล ในวิศวกรรมศาสตร์ กฎนี้ช่วยออกแบบโครงสร้าง เช่นอาคารสูง สะพาน เขื่อน ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยและมั่นคง อีกทั้งกฎนี้ก็ยังใช้ในการออกแบบและควบคุมดาวเทียม จรวด และยานอวกาศ ช่วยในการสำรวจอวกาศ ศึกษาสภาพอากาศ และทำให้ระบบนำทาง GPS ใช้งานได้ แต่ถึงกระนั้น แม้ว่ากฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันสามารถใช้อธิบายการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ต่างๆได้เป็นอย่างดี แต่มันกลับไม่สามารถอธิบายการโคจรของดาวพุธได้อย่างแม่นยำ เนื่องจากวงโคจรรูปวงรีของดาวพุธมีการบิดหมุนไปเรื่อยๆในช่วงศตวรรษที่ 19-20 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ นักฟิสิกส์ชื่อดังที่ได้สร้างทฤษฎีความโน้มถ่วงที่มีชื่อว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป มันถูกนำมาใช้อธิบายการโคจรของดาวพุธ แสงที่เดินทางเป็นเส้นโค้งเมื่อผ่านความโน้มถ่วงสูงๆ หลุมดำ และปรากฏการณ์ต่างๆในเอกภพได้อย่างกว้างขวาง ซึ่งทฤษฎีนี้อธิบายว่าความโน้มถ่วงไม่ใช่แรง แต่เป็นผลจากการโค้งงอของปริภูมิเวลา ภายใต้อิทธิพลของมวลและพลังงาน โดยมวลและพลังงานจะบิดโค้งปริภูมิเวลาทำให้วัตถุอื่นๆเคลื่อนที่ตามเส้นทางโค้งไปยังวัตถุที่มีมวลมาก ถ้ามันดูซับซ้อน ลองนึกภาพผ้าปูที่วางอยู่บนพื้นราบเรียบ ถ้าผมวางลูกบอลขนาดใหญ่ไว้บนผ้า ผ้าจะบุ๋มลงตรงจุดนั้น และเมื่อผมวางลูกบอลขนาดเล็กกว่าลงไป มันจะกลิ้งไปตามรอยบุ๋ม ทีนี้ลองนึกภาพดวงอาทิตย์แทนภาพลูกบอล มันสร้างหลุมขนาดใหญ่บนพื้นเรียบหรือก็คือปริภูมิเวลา มวลของดวงอาทิตย์จะบิดโค้งปริภูมิเวลาทำให้ดาวเคราะห์ต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ และในทางเดียวกัน หากมวลของวัตถุมีมากพอ ปริภูมิเวลาจะบิดโค้งจนแสงไม่สามารถหนีออกมาได้ วัตถุนั้นก็จะกลายเป็นหลุมดำเป็นยังไงกันบ้าง ฟังเรื่องแรงโน้มถ่วงมาถึงตอนนี้แล้ว คุณเคยสงสัยไหมว่า ถ้าคุณอยากจะออกไปจากโลกนี้คุณจะต้องทำยังไง หากคุณต้องการหลุดจากแรงโน้มถ่วงของโลกไป คุณแค่ต้องทำความเร็วให้มากกว่าความเร็วหลุดพ้นเท่านั้นเอง ความเร็วหลุดพ้นก็คือความเร็วที่ต่ำที่สุดที่วัตถุจำเป็นจะต้องมีเพื่อหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของวัตถุที่มีมวลขนาดใหญ่ หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันคือความเร็วที่ยานอวกาศจะต้องมีเพื่อหนีออกจากแรงดึงดูดของโลกยังไงล่ะ ลองจินตนาการถึงลูกบอลที่ยิงขึ้นไปจากพื้นโลก หากยิงด้วยความเร็วต่ำลูกบอลจะตกลงมาบนพื้น หากยิงด้วยความเร็วสูงพอ ลูกบอลจะโคจรรอบโลก และหากยิงด้วยความเร็วหลุดพ้น ลูกบอลจะหนีออกจากแรงดึงดูดของโลกและล่องลอยอยู่ในอวกาศได้สำหรับโลกของเรานั้น ความเร็วหลุดพ้นอยู่ที่ 11.2 กิโลเมตรต่อวินาที หรือ 4320 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่าหากเรายิงอะไรขึ้นไปด้วยความเร็วตั้งแต่ 11.2 วินาทีขึ้นไป วัตถุนั้นก็ควรจะหลุดออกไปจากแรงโน้มถ่วงของโลกและไม่กลับลงมาอีก แล้วคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเกือบทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลถึงเป็นทรงกลม คำตอบก็คือแรงโน้มถ่วง เมื่อมวลสารที่ลอยอยู่ในอวกาศมารวมตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆถึงระดับหนึ่ง แรงโน้มถ่วงของตัวมันเองจะดึงดูดทุกส่วนเข้าหากันอย่างสมดุลทำให้เกิดแรงที่เท่ากันในทุกทิศทาง นั่นทำให้ทุกอย่างที่อยู่ในอวกาศกลายเป็นทรงกลม แต่ถึงกระนั้น ถ้าวัตถุนั้นๆมีขนาดเล็กและมวลไม่มากพอ เช่นดาวเคราะห์น้อยหรือดวงจันทร์ พวกมันก็มักจะมีรูปร่างไม่แน่นอนเนื่องจากแรงโน้มถ่วงไม่เพียงพอที่จะทำให้มันเป็นทรงกลม นอกจากนี้ผลกระทบของแรงโน้มถ่วงแต่ละระดับทำอะไรได้บ้าง ดวงจันทร์ซึ่งมีค่าแรงโน้มถ่วงเพียง1ใน 6 ของแรงโน้มถ่วงของโลก หรือประมาณ 0.16 G นั้น สามารถดึงดูดน้ำในมหาสมุทรบนโลกทำให้เกิดกระแสน้ำทะเลและปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงได้ ส่วนดวงอาทิตย์ที่มีค่าแรงโน้มถ่วง 28 G สามารถดึงดูดดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะให้โคจรรอบตัวได้ แต่ถึงมันจะมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลกถึงหลายเท่า มันก็เทียบกับหลุมดำไม่ได้เลย อย่างหลุมดำที่อยู่ใกล้โลกที่สุด Sagittarius A มีค่าแรงโน้มถ่วงอยู่ที่ 3,540,000 G นั่นทำให้ไม่มีสิ่งใดสามารถหนีออกจากแรงดึงดูดของมันได้เลย รวมถึงแสงด้วย และสุดท้ายสิ่งที่ผมจะบอกอาจจะทำให้คุณตกใจ แรงโน้มถ่วงทำให้คุณตัวหด ตอนที่คุณตื่นมาตอนเช้า คุณจะสูงกว่าตอนที่คุณกำลังจะเข้านอนตอนกลางคืน นั่นเป็นเพราะว่าแรงโน้มถ่วงกดคุณตลอดทั้งวันและทำให้กระดูกสันหลังของคุณหดตัวไงล่ะ และเมื่อคุณเข้านอนตอนกลางคืน กระดูกสันหลังของคุณมีโอกาสที่จะคลายตัวกลับออกมา และความสูงของคุณจะเปลี่ยนแปลงประมาณครึ่งนิ้วในตอนเช้า ไม่เชื่อหรอ ลองเอาสายวัดมาวัดดูสิ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น